สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูนาฬิกากลุ่ม Centrix นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบสไตล์เรียบหรูเหมาะเข้ากับเชิ้ตพวกนี้ ใส่ลำลองที่ดูแบบเนี้ยบๆหน่อยนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ลูกค้าที่เป็นกลุ่ม อินเดียหรือว่าบังกลาเทศนะครับ หรือว่าแขกชอบมาก หรือว่าคนไทยที่แบบสไตล์แบบดูใส่เรียบๆหรูฮะ ใส่ออกงานได้สบายเลย สองรุ่นนี้จะต่างกันตรงไหนเดี๋ยวดูนะฮะ ดูต่างกันที่ไซส์ 39.5 มิลกับไซส์ 38 มิล รุ่นใหม่มาจะทำเป็นกระจกตัวเรือนจะทรงโค้งหน่อย อันนี้จะเป็นทรงแบบตัด รุ่นใหม่กับรุ่นเดิมเนี่ย รุ่นเดิมจะเป็นเพชร 8 เม็ด รุ่นใหม่ก็เพชร 4 เม็ด เดี๋ยวผมจะมา รีวิวรุ่นใหม่ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่ารุ่นใหม่เป็นตัวกระจกเป็นตัดแสงนะครับ เป็นเครื่อง ใส่ ที่เพิ่ม Adjust Fine Position เข้ามานะครับ เครื่อง Nivicon ป้องกันสนามแม่เหล็กเข้ามา ตามนี้เลย กระจกตัดแสงครับ เครื่อง Nivicon กระจก ก็คริสตัล sapphire ทรงโค้งที่ตัดเหลี่ยมตรงนี้ตรงขอบนะครับ ดูมนมากขึ้น ไซส์ก็จะใหญ่มากขึ้น 39.5 มิลนั่นเอง เพิ่มในการวัดความเที่ยงตรง 3-5 ตำแหน่งเข้ามา Adjust Fine Position นะครับ จะสลักไว้ด้านหลัง กระจกด้านหลังก็ sapphire เดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดูครับ buckle เนี่ยก็จะเป็นแบบใหม่ครับ เป็นสแตนเลสที่ทรงทำโค้ง ถือว่าทำดีขึ้นครับทำดีขึ้น ขึ้นข้อมือผมก็เห็นไหมครับเพราะตัวหูสายจะไม่ได้ยื่นออกมาจาก ตัวเรือน ขึ้นข้อมือก็สวยงามเลยครับ ทีนี้กลุ่มนี้ก็จะมีที่จริงรุ่นนี้ ก็จะมีไซส์ผู้หญิงผู้ชายเข้ามาด้วยนะครับ ถ้ารุ่นนี้เพชร 12 เม็ดสีจะเป็น สีช็อกโกแลตครับ ตัวกล้องเนี่ยจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ที่จริงก็ออกเป็นสีน้ำตาล ออกสีน้ำตาลเลยแหละครับ ถ้ามาดูเรือนจริงจะสวยมากเลย นี่ก็เช่นกันครับ ด้านพื้นหน้าปัดของเรือนผู้หญิงนะจะเป็นริ้วๆเห็นไหมครับ ทำมาสวยงามจริงๆ ไซส์ของผู้หญิงอยู่ที่ 30.5 มิล ของผู้ชายก็ 39.5 มิลนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูข้อมูล แป๊บหนึ่งครับ ระหว่างนี้ก็ดูนาฬิกา เดี๋ยวผม เขย่าไปก่อนนะครับเขย่า เดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดูแต่ละเรือนก่อนครับ เดี๋ยวค่อยดูข้อมูลให้นะครับ ว่าเดี๋ยวข้อมูลตรงไหม อันนี้เรือนจริงเลย สวยงามครับ เพชร 12 เม็ด ถ้าคนท่านไหนที่ชอบแบบเรียบหรูครับ รุ่นนี้เหมาะเลย เดี๋ยวระหว่างนี้ผมเช็คข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ เช็คข้อมูลทางเว็บไซต์นะครับ ขอเช็ค Centrix ก็เช็คจากเครื่องนี้ครับ ผมเช็คจากเครื่องนี้เลย เข้าไปในเว็บ rado.com ได้เลยนะครับ www.rado.com ก็จะเห็น 39.5 มิลครับ ตามนี้เลย ราคาก็ตามนี้ แต่ราคาวันที่ 1 กันยาก็จะปรับขึ้นทุกรุ่นนะครับ เกือบทุกรุ่นไหม99% ครับ ปรับขึ้น อาจจะมีบางรุ่นที่ไม่ปรับ กลุ่มนี้ก็ปรับราคาขึ้นครับ กลุ่มนี้ปรับราคาขึ้นแน่นอนที่เห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าท่านไหนก่อนจะจบคลิปนี้ผมขออธิบายก่อนก็แล้วกัน แนะนำก็แล้วกันเล่าสู่กันฟัง รุ่นนี้ก็เพชร 12 เม็ดกระจกซัฟไฟร์ตัดแสง 39 ไซส์ 39.5 มิลนะครับ กันน้ำ 50 เมตร ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสสตีลเคลือบ PVD ไฮเทคเซรามิกครับ ข้อคั่นกลางตรงนี้ buckle รุ่นนี้ก็ 3 ทบครับ ดูแบบ ดูโค้งโค้งมากขึ้นครับทำโค้งมากขึ้น ก็เวลาขึ้นข้อมือทำให้ใส่สวยนั่นเอง ฟังก์ชันหลักๆ ก็เพิ่มเข้ามาก็คือ Hairspring Nivachron ป้องกันสนามแม่เหล็กทำให้เครื่องมีความคลาดเคลื่อนน้อยนั่นเองครับ มีผลต่อสนามแม่เหล็กน้อย ที่จริงตัวเกลียวสปริงเนี่ยจะไม่มีผลต่อสนามแม่เหล็กครับ แต่อาจจะมีวัสดุอื่นก็ ตัวที่ทำให้เดินเที่ยงตรงก็จะมีตัวเกลียว hairspring นี่แหละครับทำให้นาฬิกาคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดละ ในนี้ก็จะเคลือบสติกเกอร์ไว้อยู่นะครับซีลสติกเกอร์ไว้อยู่ทำให้แสงสะท้อนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวลองเทียบดู2เรือนนี้นะครับ ไซส์ก่อนไซส์เดิม ที่จริงก็ 38 กับ 39.5 มิลก็อาจจะดูไม่ค่อยต่างกันเยอะ แต่ว่าจะมีถ้าดูข้างๆก็จะเห็นความโค้งมนต่างกันนะครับ อันนี้กระจกจะชิดขอบเลย รุ่นนี้ก็จะมีตัดเหลี่ยมดูโค้งมนขึ้นทำให้ดูสวยอีกแบบหนึ่งครับ ตัวสายดูใหญ่ขึ้นนิดนึง เพราะว่าให้โค้งให้เหมาะรับกับตัวเรือนนั่นเอง ต้องดูเรือนจริงครับจะซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งก็ต้องลองข้อมือดูก่อนนะครับ แต่ไม่ควรจะมาหมุนอะไรครับเขาเรียกว่าเม็ดมะยมเนี่ยควรจะค่อยถนอมในการดึง เดี๋ยวก็จะมาพูดในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อน โอเคครับ